สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับจะมาแชร์เทคนิคในการสร้างกรอบวิดีโอสวยๆที่เป็นแบบของเราเองนะครับเอาไว้ใช้งานร่วมกับแอปตัดต่อ lumafusion ซึ่งวิธีการสร้างกรอบวิดีโอเนี่ยผมจะใช้แอปที่มีชื่อว่า Affinity Photo นะครับซึ่งเป็นแอปที่ผมใช้งานร่วมกับแอป lumafusion มาโดยตลอดนะครับในการทำงานตัดต่อโอเคครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเราจะสร้างกรอบวิดีโอยังไงครับ อันดับแรกก็เปิดแอป Affinity Photo ขึ้นมาได้เลยครับ จากนั้นก็ไปที่เครื่องหมายบวกที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ เพื่อสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ ให้เพื่อนๆมาแตะเลือกที่ New Document นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงเมนูนี้ให้เป็นเว็บ แล้วก็อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นการกำหนดขนาดของตัวโปรเจกต์ที่เราจะสร้างขึ้นนะครับ ก็คล้ายๆกับตัว Aspect Ratio ในแอป lumafusion นะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้เนี่ยผมจะใช้ตัวโปรเจกต์ที่มีขนาด หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆแตะที่เครื่องหมาย transparent background ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราจะสร้างโปรเจกต์นี้ให้มีพื้นหลังโปร่งใสนะครับ โอเค เมื่อเข้ามาที่หน้าจอการทำงานนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้ สอง นิ้วนะครับ แตะที่หน้าจอแล้วก็ หุบเข้าแล้วก็ถ่างออกเพื่อเป็นการซูมเข้าซูมออกนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการให้เพื่อนๆมาแตะที่เครื่องหมายเลเยอร์ตรงนี้นะครับ มันจะมีแถบเลเยอร์โผล่ขึ้นมาเดี๋ยวเวลาที่เราทำงานเนี่ยครับจะมีตัวเลเยอร์ที่แสดงให้เราเห็นว่าเราทำงานอยู่บนเลเยอร์ไหนนะครับ การที่เราจะสร้างกรอบวิดีโอเนี่ยเราจะต้องมีภาพอยู่ในหัวก่อนนะครับ ว่าเราอยากให้รูปแบบของกรอบวิดีโอเราเนี่ยมันออกมาเป็นลักษณะไหนนะครับ ลำดับต่อมานะครับ เราจะสร้างตัวกรอบวิดีโอขึ้นมานะครับ ก็เราจะใช้ เราจะใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า Pen Tool นะครับ จะอยู่ที่ แถบเมนูด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ อันที่สามนับจากด้านล่างนะครับ แตะจิ้มเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็จะเห็นว่ามีแถบเมนูของเครื่องมือ Pen Tool เนี่ยขึ้นมาให้เรานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยๆดูไปนะครับว่าใช้งานยังไงบ้าง เราจะเริ่มต้นด้วยการนะครับให้เพื่อนๆจิ้มที่หน้าจอโปรเจกต์ของเรานะครับ สี่มุม จิ้มยังไงก็ได้นะครับ เพื่อสร้างเป็นกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมา สี่ด้านแบบนี้นะครับ จุดสุดท้ายที่จะจิ้มเนี่ยคือให้มาจิ้มที่จุดเริ่มต้นนะครับ ในตอนแรกมันก็จะมาบรรจบกันพอดีนะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับเราต้องเติมสีเข้าไปให้กับตัววัตถุที่เราสร้างขึ้นตรงนี้นะครับ ก็วิธีการเติมสีก็ให้เพื่อนๆมาที่เมนู Fill ด้านล่างตรงนี้ครับ เลือก Fill นะครับ มันจะขึ้นเครื่องหมายสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ จากนั้นตัวกรอบเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวให้เราเลยนะครับ ในค่าในค่าสีเบื้องต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนสีตรงนี้ให้เป็นสีที่เราต้องการก็มาจิ้มที่ถาดสีอีกครั้งหนึ่งครับ มันจะแสดงวงล้อสีขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้แถบเมนูตรงนี้นะครับ ปรับเลื่อน ในการที่จะใช้เครื่องมือสีนะครับ ผมก็จะใช้เครื่องมือวงล้อสีนี่เลยง่ายๆ เปลี่ยนสีครับให้เป็นสีที่เราต้องการ สมมุติว่าผมเลือกเป็นเฉดสีส้มประมาณนี้นะครับ ออกจากเมนูการเทสีก็จิ้มที่ถาดสีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้แล้วให้เพื่อนๆลองซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ จะเห็นว่าตัวกรอบที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันมีขอบสีดำแบบนี้ใช่ไหมครับ เราจะเอาขอบสีดำออกเนี่ยก็ต้องมาจิ้มที่ตัว Color ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้างๆเมนู Use Fill นะครับ แล้วก็มาจิ้มที่เครื่องหมายนี้ครับที่มีขีดตรงถาดสีนะครับ ก็จะเป็นการปิดนะครับ ไม่ให้ตัววัตถุของเราเนี่ยมีกรอบสีดำๆนะครับ เสร็จแล้วก็จิ้มที่ถาดสีตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อออกจากเมนูนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เพื่อนๆมาจิ้มที่เมนู Edit ด้านล่างตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเครื่องหมายสีฟ้าแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือตอนนี้เราอยู่ในโหมดของการปรับแต่งตัวเชฟที่เราสร้างขึ้นนะครับ อันแรกเลยนะครับ จิ้มที่ตรงมุมค้างไว้แบบนี้แล้วก็ลากตัวตัวมุมนี้มาไว้ด้านนี้ด้านบนแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ลากไป ด้านล่างผมก็จะลากลงมาแบบนี้ คือตัวนี้เราสามารถปรับได้ตามอิสระเลยนะครับว่าเราอยากจะให้เป็นรูปทรงแบบไหน เสร็จแล้วผมก็จะดัดเส้นที่อยู่ด้านนี้นะครับ ให้เป็นรูปทรงวงกลมนะครับ วิธีการก็ให้เพื่อนๆใช้ดินสอหรือนิ้วนะครับ หรือว่าตัวเมาส์ก็ได้นะครับ จิ้มค้างที่ตรงเส้นแล้วก็ดึงแบบนี้นะครับ เป็นการดัดนะครับ ให้เส้นมันโค้งตามที่เราดัดนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาดินสอนิ้วหรือว่าเมาส์เนี่ยนะครับ จิ้มไปที่เส้นนะครับ มันจะเกิดจุดให้เราแก้ไขเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ ตรงนี้มันจะทำให้เราดัดลำบากนะครับ ถ้าเราต้องการจะดัดรูปทรงให้เป็นวงกลมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไม่จิ้มนะครับ เราให้ใช้วิธีลากที่ตัวเส้นเลยนะครับ แบบนี้แตะค้างแล้วก็ลาก เพื่อเป็นการดัดให้มันเป็นรูปทรงกลมๆนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นก็ปรับแต่งตรงจุดอื่นนะครับ ตามที่เราอยากจะให้เป็นนะครับ นี่ผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ ตรงก้านตรงนี้นะครับที่อยู่ตรงมุมเนี่ยเราก็สามารถแตะค้างนะครับ แล้วก็ดัดรูปทรงได้ ตรงนี้เพื่อนๆต้องลองเล่นดูนะครับ ในการใช้เครื่องมือนี้นะครับ แรกๆเนี่ยอาจจะงงๆนิดนึง แรกๆผมก็เป็นนะครับ ในการที่จะดัดรูปทรงต่างๆ ให้เป็นไปตามที่ใจเรานึกนะครับ มันจะยากนิดนึงถ้าตอนแรกเรายังไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วนะครับ มันจะใช้งานได้ง่ายมากตัวนี้ ทีนี้สมมุติว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาจิ้มที่เครื่องมือ Move Tool ตรงนี้ไว้ก่อนเลย เผื่อว่าเราต้องการจะย้ายหรือว่าขยับกรอบเนี่ยนะครับ ตรงนี้เราก็จะสามารถย้ายได้เลย มันจะไม่เพี้ยน แต่ถ้า ถ้ายังอยู่ในเมนู Pen Tool นะครับ แล้วเรามือไปโดน เราจะดัดอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้นะครับ มันจะมั่วไปหมดเลยนะครับ ถ้าเราเป็นมือใหม่ โอเค แบ็กกลับไปก่อนนะครับ วิธีการ undo นะครับ เวลาที่เราทำอะไรพลาดนะครับ บนแอป Affinity Photo เนี่ยให้เราใช้ สอง นิ้วนะครับ แตะที่หน้าจอพร้อมกัน จะเป็นการ undo กลับไปยังเมนูก่อนหน้านะครับ จากนั้นนะครับจิ้มที่เครื่องมือ Fill Tool ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วจิ้มนะครับ มาลากค้างที่บน พื้นที่บนโปรเจกต์ของเรานะครับ ก็จะได้เป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีด้านบนด้านล่าง คราวนี้เราต้องการไล่สีนะครับ ด้านบนเนี่ยอยากให้เป็นสีขาว เราก็จิ้มที่ตัวจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนสีตรงถาดสีตรงนี้ให้เป็นสีขาว แล้วด้านล่างตรงนี้นะครับ จิ้มตรงจุดถาดสีด้านล่าง เปลี่ยนเป็นสีที่เราต้องการ อีกทีหนึ่งนี่ก็ประมาณนี้ แล้วก็ยังสามารถจิ้มค้างไว้แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ แบบนี้นะครับ เส้นตรงกลางตรงนี้ก็จิ้มค้างแล้วก็ ขยับได้เหมือนกัน ถ้าต้องการให้มีสีหลากหลายนะครับ ก็ใช้วิธี add สีเพิ่มเข้าไปครับ ระหว่างทางจิ้มให้มันเป็นจุดขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนสี มันก็จะเป็นสีที่เรา ต้องการใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ สมมติว่าต้องการแค่สองสีนะครับ ก็ เอาแค่หัวกับท้ายนะครับ จุดบนจุดล่าง ประมาณนี้ครับ สมมุติว่าเราได้กรอบเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการส่งออกนะครับ กรอบวิดีโออันนี้ที่เราสร้างขึ้นเนี่ยไปใช้งานนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่เมนูด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Export ก่อนที่เราจะ Export นะครับ ให้เพื่อนๆมาเลือกที่เมนู พี เอ็น จี ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่า เราจะทำให้พื้นหลังเป็นพื้นหลังโปร่งใสนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกที่เมนูแชร์ แล้วก็เลือก Save Image ตัวรูปภาพนี้มันจะเข้าไปอยู่ในคลังรูปภาพของเพื่อนๆอัตโนมัติเลยนะครับ จากนั้นก็ไปที่แอป lumafusion ครับ สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ ตรง Aspect Ratio เนี่ยก็ตั้งเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวกรอบที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันมีขนาดหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ต้องให้ตรงกันนะครับ เสร็จแล้วก็ แตะเครื่องหมายบวกเพื่อสร้างโปรเจกต์ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำวิดีโอนะครับที่เราจะใช้ลงมา นี่นะครับ ตัวอย่างนี้จะเป็นวิดีโอที่มีขนาดหนึ่งต่อหนึ่งด้วยนะครับ ที่ผมเตรียมมาไว้นะครับ จากนั้น ลากกรอบครับที่เราสร้างขึ้นเนี่ยลงมาวางซ้อนทับไว้ด้านบนเลยนะครับ แล้วก็ ปรับความยาวให้เท่ากับคลิปที่เรามี เรียบร้อยครับ จากนั้นเราต้องการจะใส่ข้อความเข้าไปก็สามารถทำได้ครับ มาสร้างข้อความนะครับ ลากลงมาเลย แล้วก็ เข้าไปพิมพ์เป็นข้อความที่เราต้องการได้เลยนะครับ นี่นะครับ สมมุติว่าข้อความที่เราใส่ประมาณนี้ อ่ะ แล้วลองดูนะครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็เป็นวิธีการสร้างกรอบวิดีโอนะครับ เอาไว้ใช้งานกับแอป lumafusion ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนเลยนะครับ ที่กำลังมองหาวิธีการทำกรอบวิดีโอของตัวเองนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่อง แปดห้าสาม Cut Media ช่องนี้ไว้ด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ